สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจานะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Good Will Hunting เป็นเรื่องราวของเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งที่มีปัญหาไม่อยากจะมีอนาคตที่ดี เขาไม่อยากจะเข้าสังคม ก็เลยมาเป็นภารโรงในมหาลัย แต่ทว่าเมื่อเขาได้ไปเจอกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลแล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่วิลภารโรงหนุ่มที่ทำงานในมหาลัยชื่อดังของประเทศ ขณะที่เขาทำความสะอาดอยู่หน้าคลาสเรียนคณิตศาสตร์ เขาได้เห็นโจทย์ที่ศาสตราจารย์เขียนไว้บนกระดานดำเพื่อให้นักศึกษาคนไหนก็ได้มาแก้ ซึ่งโจทย์นี้ก็ยังไม่มีใครเคยแก้ได้มาก่อน หรือว่าทั้งโลกอาจจะมีเพียง2คนเท่านั้นที่แก้โจทย์ข้อนี้ได้วิลก็ได้จำโจทย์เลขเอาไว้นะครับ พอทำงานเสร็จเขากับชักกี้เพื่อนสนิทก็ออกมาดื่มด้วยกัน แต่วิลก็อยู่ได้ไม่นาน เขารีบขอตัวกลับไปบ้านก่อน ที่จริงแล้วเขารีบกลับมาแก้โจทย์ที่ตัวเองจำไว้ในหัว พอเช้าวันต่อมาเขาก็แอบไปเขียนคำตอบนั้นอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นทุกคนก็แตกตื่นกันนะครับ ที่เห็นว่ามีคนแก้โจทย์มหาโหดนี้ได้ ส่วนตัวของวิลก็มานั่งดูแข่งขันกีฬาชิลๆเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินกับแก๊งเพื่อน ระหว่างที่ขับรถมาที่สนามบาสวิลก็เห็นอลิเก่านะครับ เขาก็บอกให้เพื่อนจอดรถ แล้วทุกคนก็เข้าไปลุมต่อยคู่อลิวิลเป็นเด็กที่ก้าวร้าว ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็เลยอัดอีกฝ่ายหนึ่งปางตายเลยทีเดียว และพอตำรวจมาถึงเขาก็โดนจับทันทีขณะเดียวกันที่ในคลาสเรียนของศาสตราจารย์เจอรี่ นักศึกษาหลายคนแห่กันมารวมตัวเพื่อดูโฉมหน้าคนที่เฉลยโจทย์ข้อนี้ได้ แต่ว่ากลับไม่มีใครยอมรับออกมานะครับ ศาสตราจารย์ก็เลยเอาโจทย์ที่ยากมากๆ ที่เขาได้ใช้เวลาคิดค้นตั้ง2 ปี ไปเขียนไว้ที่บอร์ดเหมือนเดิม เพื่อรอดูว่าจะมีใครมาเฉลยคำตอบได้อีกหรือเปล่าทางด้านวิลนะครับ เขาก็ได้รับการปล่อยตัวจากสถานีตำรวจ แต่จะต้องขึ้นศาลในอาทิตย์หน้า เขากลับมาทำงานแล้วก็แอบแก้โจทย์อีกครั้ง โดยคิดว่าคงจะไม่มีใครเห็น แต่ว่าศาสตราจารย์เจอรี่ก็เดินออกมากับผู้ช่วยพอดี เขาก็เลยรีบเดินหนีไปก่อน ตอนแรกศาสตราจารย์ก็คิดว่าวิลมาเขียนเล่นๆ เพราะเห็นแต่งตัวเป็นภารโรง แต่ที่ไหนได้วิลตอบถูกหมดอีกแล้ว เล่นเอาทั้งสองคนอึ้งไปเลยต่อมาวิลก็ได้ออกมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็บ่นว่าจะเป็นภารโรงไปทำไม ให้วิวไปหางานอื่นทำดีกว่า แต่วิวก็แค่ยิ้มๆนะครับ เขาไม่ชอบเข้าสังคมกับคนอื่น และก็มีปัญหาในการปรับตัวด้วย งานภารโรงคงจะเหมาะกับเขาที่สุดแล้ว แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เข้ามาในบาร์นะครับชักกี้เห็นสาวสวยคนหนึ่งก็เลยเดินเข้าไปจีบเขาแกล้งมั่วๆไปว่าพวกเราเรียนคลาสประวัติศาสตร์ด้วยกันและเพื่อนชายของผู้หญิงคนนั้นนะครับก็เดินเข้ามาลองภูมิชักกี้ให้ชักกี้อธิบายหัวข้อยากๆซึ่งเจตนาก็คือจะหักหน้าชักกี้วิลพอเห็นเพื่อนกำลังเสียท่าก็ทนไม่ไหวนะครับเขาก็เลยเข้ามาพูดแทนโดยอธิบายทั้งทฤษฎีที่แม่นยำมากๆและก็สอนผู้ชายคนนั้นไม่ให้เหยียดคนอื่นสุดท้ายแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็สู้ไม่ได้แล้วก็ยอมถอยออกไปแต่ว่าก่อนจะกลับสาวมหาลัยชื่อดังคนนั้นก็ได้เข้ามาแนะนำตัวเองว่าเธอมีชื่อว่าสกายล่าและก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้วิลด้วยในขณะเดียวกันศาสตราจารย์เจอรี่กับผู้ช่วยนะครับก็ได้มาตามหาตัวภารโรงที่เป็นเด็กหนุ่มตัวสูงจนพวกเขารู้ว่าวันนี้วิลไม่ได้มาทำงานเพราะวิลต้องมาแก้ต่างคดีให้ตัวเองที่ศาลศาสตราจารย์ก็เลยมานั่งฟังด้วยวิลนั้นมีคดียาวเป็นหางว่าวเลยนะครับทั้งชกต่อยขโมยของแล้วก็อันธพาลเขาแก้ต่างให้กับตัวเองได้มาโดยตลอดแต่ทว่าครั้งนี้เขาก็ไม่รอดนะครับต้องเสียค่าปรับถึง 50,000 เหรียญแต่วิลไม่มีเงินมากขนาดนั้นก็เลยถูกคุมตัวไว้ก่อนศาสตราจารย์นั้นชอบวิลมากก็เลยไปขอเจรจากับศาลให้วิลอยู่ในความดูแลของตนเองแต่มีข้อแม้คือวิลต้องเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมแล้วก็ไปพบจิตแพทย์ด้วยไม่อย่างนั้นเขาจะต้องติดคุกวิลก็ยอมรับข้อตกลงนะครับเขาเข้ากับศาสตราจารย์ได้ดีมากแต่เรื่องไปพบจิตแพทย์นั้นยังไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าหมอไม่เข้าใจวิลเลยส่วนตัววิลเองก็กวนประสาทอย่างหนักแล้วก็ปิดกั้นตัวเองศาสตราจารย์ก็เลยนึกถึงชอนเพื่อนร่วมห้องของเขาที่เป็นจิตแพทย์ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันมานานแล้วพอเจอรี่เล่าเรื่องเด็กหนุ่มอัจฉริยะให้เพื่อนฟังตอนแรกนะครับชอนก็ไม่อยากจะรับคนไข้ใหม่แต่ว่าสุดท้ายชอนกับวิลก็ได้มาเจอกันชอนก็บอกว่าเขาขออยู่ลำพังกับวิลแค่2คนเพื่อพูดคุยวิลก็แปลกใจนะครับเพราะว่าชอนไม่เหมือนหมอคนอื่นชอนชวนคุยเรื่องหนังสือเพราะว่าวิลรักหนังสือมากแล้วพอไปเห็นภาพเขียนวิลก็วิเคราะห์ซะละเอียดยิบเลยแล้วก็พูดในทางเสียหายด้วยจนลามไปถึงภรรยาของชอนซึ่งตายไปแล้วชอนก็เลยโกรธมากนะครับเขาเข้าไปบีบคอวิลบอกว่าห้ามพูดดูถูกเมียเขาอีกวิลก็ตกใจก็เลยรีบเดินหนีไปแล้วพอศาสตราจารย์เข้ามาในห้องเขาคิดว่าเพื่อนคงจะไม่รักษาวิลต่อแต่ว่าก็ผิดคาดนะครับชอนได้นัดให้วิลมาเจอกันอีกครั้งต่อมาวิลก็ได้มาออกเดทกับสกายล่าในร้านขายของทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันมากเธอบ้านรวยแล้วก็มีมรดกแถมกำลังจะเรียนจบมหาลัยแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองคนกลับเข้ากันได้ดีมากกระทั่งถึงวันที่ได้นัดกับชอนทั้งสองคนออกมานั่งเล่นด้วยกันที่สวนสาธารณะแล้วอยู่ๆนะครับชอนก็บอกว่าไม่โกรธวิลแล้วเพราะว่าวิลยังเด็กคงไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้นยังไม่เคยมีความรักที่ลึกซึ้งและก็ไม่เคยไปสงครามมาก่อนวิลคงไม่เข้าใจอะไรอีกหลายอย่างแล้วชอนก็เริ่มบรรยายความลุ่มลึกของชีวิตหลายๆด้านที่มีแต่คนที่เคยผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดและตายเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ซึ่งวิลก็นิ่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วชอนก็บอกว่าฉันเห็นแค่เด็กหญิงยโสคนหนึ่งแต่เขาก็เป็นอัจฉริยะชอนบอกว่าคนเราอ่านใครไม่ออกเพียงแค่มองหรอกนะเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเต็มใจเล่าให้ฟังเหมือนที่ฉันเองก็เต็มใจจะฟังเธอพอได้ฟังแบบนั้นนะครับวิลก็อึ้งไปเลยเพราะว่าไม่เคยมีใครเปิดใจและก็จริงใจกับเขาแบบนี้มาก่อนแล้วหลังจากนั้นวิลก็ยอมเข้ามาพบชอนเรื่อยๆบางทีก็นั่งอยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมงโดยไม่ยอมพูดกันแต่ว่าชอนก็รู้ทันนะครับว่าวิลเริ่มไว้ใจเขามากขึ้นแถมยังเล่าเรื่องสกายล่าให้ฟังด้วยแต่วิลคิดว่าเขาคงจะไม่โทรไปหาเธออีกชอนก็เลยยอมเล่าเรื่องส่วนตัวให้วิลฟังเป็นการแลกเปลี่ยนและพักหลังมานี้ทั้งสองคนก็คุยกันจนหมดเวลาโดยไม่รู้ตัวเลยชอนให้ข้อคิดดีๆกับเขาเรื่องความไม่สมบูรณ์แบบของคนรักที่ต้องให้โอกาสได้เรียนรู้กันและหลังจากที่คุยกับหมอชอนแล้วจากตอนแรกนะครับที่วิลคิดจะถอดใจจากแฟนสาวเขาก็ตัดสินใจมาหาเธอที่หอพักแล้วก็ชวนเธอไปเที่ยวแต่วันนี้สกายล่าไม่ว่างต้องทำรายงานพร้อมกับโชว์โจทย์วิชาเคมีให้ดูวิลก็เลยจำโจทย์ข้อนั้นแล้วก็กลับไปแก้โจทย์ใส่กระดาษแล้วก็เอามาให้เธอสกายล่าก็เลยว่างออกไปนั่งดูการแข่งขันสุนัขกับเขาได้พวกเขาได้คุยกันเรื่องส่วนตัววิลก็โกหกไปว่าตัวเองมีพี่ชาย12คนแต่ว่าที่จริงแล้วนะครับเขาเป็นเด็กกำพร้าต่างหากหลังจากนั้นวิลกับสกายล่าก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันเธออยากรู้จักเขามากขึ้นอยากเจอเพื่อนและก็พี่น้องของเขาเธอบอกว่าถ้าไม่ยอมพาเธอไปเจอเธอจะไม่นอนด้วยเขาก็เลยโทรไปนัดเพื่อนมาเจอกันที่ร้านอาหารนะครับสกายล่าเป็นคนตลกสนุกสนานและก็เข้ากับพวกเพื่อนของเขาได้ดีมากแต่วิลก็ให้เธอรู้เรื่องส่วนตัวในชีวิตเพียงแค่นั้นเขาไม่ยอมพาเธอไปที่บ้านเลยสักครั้งต่อมาศาสตราจารย์เจอรี่ก็มาพบกับชอนเพื่อคุยเรื่องของวิลต้องยอมรับว่าตอนนี้วิลดูดีขึ้นมากแต่เจอรี่อยากจะให้ชอนคุยเรื่องอนาคตของเด็กหนุ่มบ้างเพราะอีกไม่นานจะมีการแข่งขันคณิตศาสตร์และก็มีหลายมหาลัยที่อยากจะได้ตัววิลไปร่วมงานด้วยแต่ชอนคิดว่าวิลยังไม่พร้อมเจอรี่ก็เลยแย้งไปนะครับเพราะเขาอยากให้วิลสร้างชื่อเสียงให้โด่งดังคนเก่งแบบนี้ไม่ได้มีกันเยอะชอนก็เลยบอกว่าวิลอาจจะไม่ต้องการในสิ่งที่เจอรี่ต้องการก็ได้เราควรให้เวลากับเด็กในการหาตัวตนของตัวเองและพอความเห็นไม่ลงรอยกันทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยต่อมาก็มีการนัดสัมภาษณ์วิลเข้าทำงานแต่คนที่มาสัมภาษณ์กลับกลายเป็นชักกี้แทนนะครับซึ่งชักกี้ก็เอาแต่พูดวกไปวนมาแถมยังหลอกเอาเงินของคณะกรรมการไปอีกส่วนวิลก็มานั่งเดทกับสกายล่าแทนจากนั้นทั้งสองคนก็มาค้างกันที่ห้องเธอขอให้เขาไปแคลิฟอร์เนียด้วยกันเพราะว่าเธอจะต้องไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางที่นั่นแต่อยู่ดีๆนะครับวิลก็ฟึดฟัดขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเธอยังไม่รู้จักเขาในแง่มุมอื่นเลยเธอจะไปกับผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนี้ได้รอดหรือเปล่าเดี๋ยวพอนึกขึ้นมาได้พวกเราก็ต้องหย่ากันแล้วเธอก็จะไปแต่งงานกับคนที่รวยพอสกายล่าได้ฟังที่วิลพูดมาก็โมโหนะครับเธอบอกว่าพ่อเธอตายเธอก็เลยได้มรดกมามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยถ้าเธอเลือกได้เธอก็ไม่อยากให้พ่อตายเหมือนกันเธอแค่อยากอยู่กับคนที่เธอรักอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่เขากลับปิดบังตัวเองทุกอย่าง และพอสกายล่าพูดมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการจี้ปมในใจแล้วก็ความกลัวของวิล เขาตะคอกใส่เธอว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า ขนาดแผลที่โกหกว่าผ่าตัดมา ความจริงเขาก็โดนพ่อเลี้ยงแทง วิลนั้นสติแตกไปเลยนะครับ ขนาดสกายล่าบอกรักเขา เขาก็ไม่เชื่อ เธอไม่อยากให้เขาไป แต่ก็ไม่รู้จะตัดใจยังไง เธอก็เลยให้เขาพูดออกมา ว่าเขาไม่รักเธอแล้วเธอจะยอมปล่อยเขาไป วิลก็เลยพูดว่าไม่รักนะครับ แล้วก็เดินออกมาอย่างไร้เยื่อใยแต่ทว่าหลังจากที่บอกเลิกกับสกายล่ามาแล้ว ก็กลายเป็นว่าวิลไม่มีความสุขเลย ในวันต่อๆมาเขาเข้ามาพบศาสตราจารย์ แต่ก็ไม่ค่อยอยากอยู่คุยด้วย ศาสตราจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในการสัมภาษณ์งาน เขาก็ตอบไปตามตรงว่าไม่ได้ไป ซึ่งมันทำให้ศาสตราจารย์ที่เป็นคนนั้นเสียหาย ทั้งสองคนก็เลยเถียงกัน แล้ววิลก็ได้เผาผลงานตัวเองทิ้ง ศาสตราจารย์ก็รีบวิ่งมาดับไฟ เขาเองชอบวิลมาก แต่ดูเหมือนว่าจะกดดันวิลมากเกินไป วิลก็เลยพูดจาไม่ค่อยดีด้วยอยู่หลายครั้ง ต่อมาวิลก็มีนัดสัมภาษณ์งานกับหน่วยราชการลับ NSA อีกครั้ง แต่เขาก็ไม่อยากได้งานนี้นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างแน่วแน่มาก เขามาพบกับหมอชอน หมอก็ถามว่าวิลมีคนที่ไว้ใจได้ที่จะพูดคุยเปิดเผยความรู้สึกด้วยบ้างหรือเปล่า คือชอนเองก็โดนเจอรี่กดดันมาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการที่วิลไม่ยอมเลือกทางเดินต่อไปในชีวิต ครั้งนี้ชอนก็เลยพูดเข้าประเด็นทันที พอถามว่าจริงๆแล้วเธออยากจะทำอะไร วิลก็ดันตอบว่าอยากเป็นคนเลี้ยงแกะ ชอนก็เลยไล่เขาออกไปนอกห้องทันที แต่วิลก็ไม่ยอมออกไปนะครับ ชอนเลยถามซ้ำว่าเขาอยากเป็นอะไร แต่วิลนั้นตอบไม่ได้ เพราะความจริงเด็กหนุ่มก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วพอถึงวันที่สกายล่าต้องเดินทางออกจากเมืองนะครับ วิลก็ได้โทรไปหาเธอ สกายล่ากำลังจะขึ้นเครื่อง เธอได้บอกรักเขา แต่วิลก็ตอบแค่ว่าขอให้เธอโชคดี และคำพูดนี้นะครับ มันทำให้เธอเสียใจมาก สุดท้ายเธอก็จากไป โดยที่เขาไม่ได้พยายามห้ามเธอไว้เลย หลังจากนั้นวิลก็ได้ไปหาชักกี้แล้วก็ทุบตึกระบายอารมณ์ ส่วนศาสตราจารย์ก็ตามตัวเขาไม่ได้เหมือนกัน และถ้าเกิดวิลไม่มา ศาสตราจารย์ก็ต้องเขียนรายงานให้ผู้พิพากษา แล้ววิลจะต้องกลับไปเข้าคุก และพอชักกี้ถามถึงสกายล่า วิลก็บอกว่าเธอไปแล้ว ชักกี้ก็ได้เตือนเพื่อนรักว่าจะทำแบบนี้เลย อีก 20 ปีนายจะมีสิ่งที่พวกเราไม่มี อย่าดักดานอยู่แบบนี้ ชักกี้มองเห็นความสามารถของวิลมาโดยตลอดนะครับ และก็อยากให้เพื่อนได้ดีตามประสาเพื่อนที่รักกันจริงๆแล้ววันหนึ่งศาสตราจารย์ก็ได้มาเจอกับชอน เขาบ่นว่าฉันเรียกให้นายมาช่วย แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการผลักไสให้วิลหายไป ชอนพยายามอธิบายให้ฟังว่าธรรมชาติของคนแบบวิลที่เคยเจอแต่เรื่องเลวร้ายมาในอดีต เขาจะไม่เชื่อใจใคร ก้าวร้าวแล้วก็ทิ้งทุกคนไป ก่อนที่ตัวเขาจะโดนทิ้ง ถ้าเจอรี่เคี่ยวเข็นวิลอีก เขาก็จะเตลิดไปเรื่อยๆ แต่เจอรี่กลับเอาประเด็นที่กำลังทะเลาะกันอยู่มาเป็นเรื่องส่วนตัว หาว่าชอนโกรธที่เจอรี่ได้ดี มีชื่อเสียง แต่ตัวเองไปไม่ถึงดวงดาว และระหว่างที่เถียงกันอย่างรุนแรงอยู่นั้นนะครับ วิลก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดี เจอรี่ก็เลยเดินออกไป พอวิลเข้ามาในห้อง ฌอนก็เปิดแฟ้มบันทึกพฤติกรรมที่ต้องส่งให้ผู้พิพากษาดู วิลก็ถามว่าเคยมีเคสแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า วิลนั้นหมายถึงเคสของความรุนแรงนะครับ ฌอนก็เลยเปิดใจว่าแม้แต่พ่อของเขาเองก็เป็นพวกขี้เหล้า เขาต้องคอยยั่วพ่อให้โมโหและมาลงที่ตัวเขาเอง พ่อจะได้ไม่ไปลงที่แม่กับน้องสาวของเขา วิลเองก็โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายมาแบบนั้นเหมือนกันนะครับ พอได้เปิดอกคุยกัน วิลก็สารภาพว่าเลิกกับสกายล่าแล้ว เพราะว่าเขากลัวการถูกทอดทิ้ง คือฌอนเองก็อ่านขาดอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยปลอบใจเด็กหนุ่มเหมือนพ่อปลอบลูกชาย บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของวิลเลย และพยายามพูดย้ำๆให้วิลเลิกโทษตัวเองกับชีวิตในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้ววิลก็ได้ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยหลังจากนั้นวิลก็ได้ทบทวนอะไรหลายอย่าง เขาเดินทางมาที่บริษัทแห่งหนึ่งที่มีนัดสัมภาษณ์ ซึ่งเขาก็ตัดสินใจทำงานที่นั่น เขามาเล่าให้ฌอนฟังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองคนจะได้คุยกัน วิลอยากจะติดต่อกับฌอนบ้างเป็นครั้งคราว ฌอนก็เลยให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ และตัวของฌอนเองก็จะออกเดินทางไกล เหมือนกับว่าฌอนก็ได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความเศร้าอีกครั้ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับวิลเหมือนกันแล้ววันหนึ่งวิลก็ได้มาเจอเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขานะครับ ทุกคนก็รวมตังค์ซื้อรถให้เป็นของขวัญ เขาจะได้มีรถขับไปทำงาน แม้ว่ามันจะเก่าไปหน่อย แต่เพื่อนๆก็ให้ด้วยใจ และก่อนที่ฌอนจะออกเดินทาง เจอรี่ได้เข้ามาคุยด้วยแล้วก็ชวนกันไปดื่ม ความบาดหมางได้ถูกลบเลือนไป แล้ววิลนะครับ ก็ได้แอบมาเสียบจดหมายไว้ที่กล่องไปรษณีย์ที่บ้านของฌอนด้วยส่วนชักกี้กับเพื่อนก็ได้ไปหาวิลที่บ้าน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขามาแล้ววิลไม่อยู่บ้าน ซึ่งของหลายชิ้นในห้องถูกเก็บเรียบ มันเป็นการบอกว่าวิลไม่ได้อยู่ในเมืองนี้อีกแล้ว นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เด็กหนุ่มกำลังเติบโต และมันทำให้เพื่อนทุกคนดีใจไปกับเขาด้วย ทางด้านฌอน พอเขาได้อ่านจดหมายที่วิลฝากไว้ มันเขียนบอกว่าถ้าศาสตราจารย์เจอรี่ถามเรื่องงาน ให้บอกไปว่าผมขอโทษ เพราะผมต้องไปหาผู้หญิงของผม และภาพก็ตัดมาที่วิลที่กำลังขับรถไปบนท้องถนน มุ่งหน้าไปหาคนที่เขารักอย่างแท้จริง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ การเดินทางของวิลเปรียบได้กับก้าวใหม่ที่สำคัญของชีวิต หลังจากที่เขาต้องทนอยู่กับบาดแผลในจิตใจมันเนิ่นนาน จนมันปิดกั้นตัวเขาจากโลกภายนอกและศักยภาพที่แท้จริง ภาพยนตร์เรื่องนี้หยิบยกเอาประเด็นการถูกทำร้าย ความสำคัญของสถาบันครอบครัว เพื่อนและก็การศึกษามาเล่าผ่านตัววิลได้อย่างเรียบง่าย แต่ส่งสารให้ผู้รับชมได้อย่างดีมากเลยทีเดียว แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 8.3 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ